สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะอยู่ในประเด็นของเงินดิจิตอลอีกเหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดนะครับ ให้ธนาคารรัฐนะครับทำซุปเปอร์แอป นะครับแจงไม่ใช้แอปเป๋าตังเพราะวัตถุประสงค์ไม่ตรงกันนะครับสำหรับการ แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เผยซุปเปอร์แอปเพื่อใช้ในดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ให้ธนาคารในกำกับของรัฐเป็นผู้ดำเนินการ แจงนะครับไม่ใช้เป๋าตังนะครับเพราะวัตถุประสงค์ไม่ตรงกันนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าการทำระบบซูเปอร์แอป เพื่อใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะให้ธนาคารในกำกับของรัฐเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ส่วนจะเป็นธนาคารไหนขึ้นอยู่กับสมาคมธนาคารของรัฐจะไปพูดคุยตกลงกันนะครับไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างหรือ ให้ภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการโดยค่าใช้จ่ายในการทำแอปไม่ได้มากนะครับแต่ยังไม่สามารถบอกตัวเลขได้ต้องรอการหารือกันก่อนนะครับ พร้อมกันนี้ให้เหตุผลที่ไม่ใช้แอปเป๋าตังเพราะวัตถุประสงค์ไม่เหมือนนะครับ เนื่องจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนเต็มเงิน เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปในระบบ มีเงื่อนไขในเรื่องของระยะทางและห้ามใช้ในเรื่องของอบายมุข การออมและการใช้หนี้ซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้จะเป็นกลไกใหม่ของรัฐบาล ผลักดันเม็ดเงินลงไประบบนะครับทำให้กำหนดเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้น ยืนยันว่าเม็ดเงินเหล่านี้จะลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจทั้ง เอส เอ็ม อี การท่องเที่ยวจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวนะครับจะทำให้การใช้เงินของรัฐคุ้มค่าและ ตรงกับเป้าหมายนะครับ super app ไม่เกี่ยวกับแอปเป๋าตังนะครับซึ่ง ด้าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีการคลังนะครับได้ออกมาแล้วนะครับไม่ใช้ แอปเป๋าตังในการจ่าย <coughs> เงินดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองนะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้